โทรศัพท์เรา เป็นเพื่อนกันนะอย่าพูดว่าโทรศัพท์เรา
จะกล่องยังอยู่ต้น
หนีจังใดไม่ได้สิเฮ็ดแบบพี่ละเนี่ย
กำลังจับทรายอยู่
เราไว้ที่เราแล้ว ซึ่งไม่ได้หนีก็ปัญหาเนี่ย
หยัง
บอกคุณได้เดี๋ยว
เป็นหยัง
มาแต่ใส่นั่งอีก
มาแต่งการ ถ้ากันไปเอาดอกไม้ขึ้นห้า
ไป กูคือปล่อยมาสองคนแต่สุว่าสิกินอยู่
สามคนอยู่เด้อค่ะ
ตามกับไผ่เหรอ
ไม่ใช่นั่นเด้
โอ้แล้วมาตุลุ่มทุกคน
เออกระซันแล้วมามาอยู่เนาะ
เราบ่เป็นนั่นน่ะเรามาเฮ็ดหาที่นั่นน่ะ
เป็นแล้วเฮ็ดเป็นอยู่ได้ล่ะ
เคยเฮ็ดเทีย ไม่เฮ็ดกระขันเป็นนะ เอาผู้เดียวแขนโลดปะนั้น จังได้ว่าผีมือเจ้า
ยาปวดบ่เนี่ยยาปวดบ่
ยาวหรือสั้นบอกเด้อ
คือหลักค่ะเขียน
ผู้ขาสีเหลือง
ใช่ สีตอง
ขาเข้ามี
เอาคนไปเฮ็ดดู นั่งนี่เราเฮ็ดดูยายแดงเราไปเฮ็ดเอง ยายแดงเราไปเฮ็ดเอง
เดี๋ยวสิเด้
แดงสองแดงนี่ละแดงนี่แดงนั่น แดงนั่นขึ้นทั้ง
เห็นอยู่บ่
เขาว่ากล้าขึ้นเขาย่างคนข้างโต๊ะ
โอ้ยขาพอดีเลยเลย
เอาโต๊ะสามอันโต๊ะลอยออก ขาห่าง ยังกับงานอยู่ดอก